อ่ะพอดีวันนี้ผมได้วัดระฆัง ร้อยสิบแปดปีมาพอดี ร้อยสิบแปดปีสวยๆเขาว่าองค์เป็นหมื่นแล้วนะครับ เนี่ย คุณมาเทียบระหว่างเนี่ย ร้อยสิบแปดปี เดี๋ยวหยิบองค์นั้นมายืมยืมพี่ก่อน นี่ ร้อยสิบแปดปีกับ สองสี่เก้าห้า วันนี้ วันนี้ทำความเข้าใจกับพื้นฐานไปก่อน เดี๋ยวเรื่องวัดกลาง พรุ่งนี้วัดกลางก็จะประมาณนี้เนี่ยเนี่ยผมได้วัดกลางมาองค์หนึ่ง เนี่ยวัดกลางจะมีลายปะการังแบบนี้ครับ เนี่ยผมได้วัดกลางมาองค์หนึ่ง ก็ร้อยปีหนึ่งห้า นะ คุณก็คำนวณไป นะครับ ร้อยปีหนึ่งห้า บวกไปอีกสิบแปดปีหนึ่งห้าบวกสิบแปดปี ก็น่าประมาณสามสามมั้ง ชุดนี้ครบชุดนะ อ่าถ้าใครบอกว่าเอออยากได้แบบเนี้ยแบบครบชุดเนี่ยเอาไปเลย เนี่ยร้อยสิบแปดปี เอาห้าพัน เอาห้าพัน เนี่ยแฟนเพจผมอยากได้วัดกลางคลองข่อยกันเยอะเลย เอาห้าพันนะกล่องเนี้ยขายได้กล่องนึงหลายตังค์ คือผมอะเล่าอะไรต่อไม่ได้แล้วครับเพราะว่า ก็ฟ้องไง ก็วันนี้ก็ฟ้องไป หมดเวลาของเขาแล้วก็ต้องให้กฎหมายบังคับ
พี่วินวินแกพิมพ์ปิดมาคำเดียว
ต้องปิดแล้วตามด้วยตัวเลข ห้าพัน บาทครับ นะพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยตัวเลข ห้าพัน บาทครับ สมเด็จวัดกลางคลองคอย เป็นสมเด็จอยู่ในพระยืนองค์โต อ่ะอยู่ใกล้ๆพอหยิบได้ก็หยิบให้นะ นี่ ที่โดนน้ำ แต่พอเวลาส่องเนื้อใน ครับร้อยปีไม่มี มีแคลเซียมขาว แบบเนื้อวัดระฆังเนื้อเจ้าคุณสุพจน์แบบเดียวกัน พิมพ์ทรง จะสวยงาม เพราะ เป็นการแกะพิมพ์ชุดแรกๆผมจะเล่าคร่าวๆนะ การสร้างพระครั้งแรกเนี่ย เขาสร้างหลากหลายพิมพ์ ท่านก็สร้างที่วัดระฆังนั่นแหละครับแต่เผอิญว่าไอ้ชุดแรกๆที่พระยืนวัดกลางคลองคอยเนี่ยเขาเสร็จก่อน ก็เลยเอามาใส่ไว้แล้วพระวัดกลางคลองคอยเนี่ย พระยืนเนี่ย น้ำมันเข้าในองค์พระยืนได้ อ่าน้ำเข้าในองค์พระยืนยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูผมหาประวัติวัดกลางคลองคอยก่อน กะจะเล่าพรุ่งนี้ทีเดียวอ่ะนี่ นี่ครับ นี่พระยืนตรงนี้ นี่ข้างหลังเป็นช่องน้ำเข้าได้ พระกุเนี้ยก็เลย แช่น้ำ นะครับคราวนี้ในนี้อ่านี่เรื่องราวของพระวัดกลาง แหมบางองค์นี่ก็วัดระฆังดีๆนี่แหละ นะบางองค์ก็วัดระฆังดีๆนี่แหละครับ เห็นไหมฮะ อ่ะ มี ในบันทึก หลายๆบันทึกอย่างเงี้ย สมเด็จวัดระฆังประกอบด้วยผงจากกุอันนี้ของเจ้าคุณเที่ยง วัดระฆังวัดบางขุนพรหมวัดสตือวัดเกตชัยโยและวัดกลางคลองคอย ผมถามว่า เจ้าคุณเที่ยงท่านสร้างพระ ท่านบอกว่าเอาผงจากกุห้ากุเนี่ย แล้วมีชื่อผงวัดกลางคลองคอยเนี่ย คุณคิดว่าพระสมเด็จวัดกลางคลองคอยมีจริงไหม อ่ะอันนี้อีกหนึ่งหลักฐาน นี่ก็เป็นพระสมเด็จวัดกลางทั้งหมด ภาพวาดในโบสถ์วัดอินทร์ วาดลายแทง ที่สมเด็จโตท่านเอาพระไปบรรจุไว้ มี เห็นไหมฮะ วัดพิษเพียรวัดเกตชัยโยวัดกลางคลองคอย เจดีวัดระฆัง พระนอนวัดสตือพระยืนอุ้มบาทวัดอิน นี่คือภาพวาดในโบสถ์วัดอินนะครับที่วาดพระยืนวัดกลางคลองคอยไว้ และวาดถึงประวัติตั้งแต่ตอนสร้างด้วย ว่าพระยืนวัดกลางคลองคอยเนี่ยสร้างยังไง มีการเอาเสาตะเคียนตั้งเห็นไหม ถ้าพระยืนวัดกลางคลองคอยไม่สำคัญสมเด็จโตจะสั่งให้วาด ประวัติการสร้างพระยืนนี้ไว้ที่โบสถ์วัดอินเหรอครับ พระยืนอยู่หน้าโบสถ์ นี่ไง เห็นไหมฮะ มีโบสถ์เก่าอยู่หลังพระยืน มีในหนังสือโบราณหลายเล่มอย่างนี้หนังสือปกิณกะลงเลยลายแทงกุสมเด็จวัดระฆัง ที่ไหนบ้างล่ะวัดเกตชัยโยวัดพิษเพียรเนี่ยพระยืนวัดกลางคลองคอย บันทึกที่พูดถึงสมเด็จพุทธจารย์โตที่อยู่วัดกลางคลองคอย เนี่ยภาพวาดในโบสถ์วัดอินเลยมีเพียบ ในหนังสือของอาจารย์ยอขัน เห็นไหมสมเด็จวัดกลางคลองคอย คือบันทึกถึงพระสมเด็จโตที่บรรจุไว้ที่วัดกลางอ่ะมีในบันทึกในอดีตทุกเล่มในบันทึกของหลวงปู่คำวัดอมรินทร์ก็มี เห็นไหมครับฉะนั้นจากหลักฐานต่างๆเหล่านี้เป็นที่แน่นอนครับสมเด็จวัดกลางคลองคอย มีแน่นอน แต่ แท้กับเก๊ ก็คือแท้ก็ต้องเป็นเนื้อของสมเด็จโต ซึ่งเนื้อพระสมเด็จโตที่ผมได้กล่าวข้างต้น เห็นไหมฮะมีแคลเซียมขาว แต่ว่ากลางคลองคอยเนี่ย เขาจะมีลายปะการังแบบนี้เพราะว่าพระเนี่ยน้ำมันเข้า แล้วพระเนี่ยข้างในร่องเนี่ยมันเป็นถ้วย น้ำมันก็แช่อยู่ในถ้วยในเส้นซุ้ม พอเวลาหน้าร้อนมันก็ระเหยออกไปหน้าฝนก็แช่อีกแล้วหน้าร้อนก็ระเหยออกไปพระก็เลยถูกกัดเซาะเหมือนหินที่ถูกน้ำเซาะเป็นลายปะการัง ซึ่งผมต้องบอกก่อนครับว่าสมเด็จวัดกลางคลองคอยอ่ะตอนแตกกุออกมาเขาไปขายไปวัดระฆังหมดแล้ว พิมพ์วัดกลางคลองข่อยมีมากกว่ายี่สิบพิมพ์ พิมพ์ที่สวยก็เอาไปเป็นต้นแบบของการสร้างพระสมเด็จยุคต่อๆไป สมเด็จยุคต่อๆไปจะเอาไปบรรจุไว้ในวัดระฆังจะเอาไปบรรจุไว้ในวัดบางขุนพรหมวัด นะขุนอินประมูลวัดกัลยาอะไรก็แล้วแต่แต่ครั้งแรก โดยที่หลักฐานของพระที่แตกกุวัดกลางเนี่ย เนื้อมัน ใกล้เคียงกับวัดระฆัง ไม่ได้ใส่กล้วย มันอารมณ์เดียวกับสมเด็จปากน้ำอ่ะทำครั้งแรกอ่ะ มันไม่ดีครับ อะไรที่ทำครั้งแรกอ่ะมันจะไม่ดี มันเหมือนการลองผิดลองถูกเนื้อของวัดกลางเนี่ย จึงไม่ได้แก่กล้วยเนียนหนึบเหมือนกับอันนี้ แต่เราดูรู้ว่าเนี่ยเฮ้ย มันฝีมือของช่าง แกะพิมพ์คนเดียวกัน มันมีทริคอย่างหนึ่งนะผมบอกเลยเรื่องสมเด็จวัดกลางเนี่ย ผมได้ทริคการดูพระสมเด็จจากสมเด็จวัดกลางคือผมจะตะแคงดู จริงๆเนี่ยเป็นเป็นขาเป็นเท้าพระพุทธเลยนะเวลาตะแคงเนี่ยจะเห็นเลยว่าเนี่ย เป็นหน้าแข้ง เก๊ถอดมามันจะไม่มันจะไม่เป็นแบบนี้อ่าไม่เชื่อคุณไปดูพระเก๊ เนี่ยเก๊ถอดมาเนี่ยมันจะไม่ติดเป็นเท้าหรอก มันจะเป็นแค่ฐานเขียงแต่วัดกลางจริงๆเนี่ยเขาจะเป็นเท้าเลยครับเท้ากายกัน ใช่ครับนะสวัสดีครับนะคุณเศรษฐพงษ์เนี่ย เล่นแต่วัดกลางคลองข่อยแท้แล้ววัดกลางคลองข่อยจริงๆมีน้อยมาก ปัจจุบันน่ะ นะครับ ก็แน่นอนครับ ก็มีเก๊ขายกันเยอะแต่ถ้าแท้เนี่ยมันไม่เจอแล้ว อย่างองค์เนี้ย เห็นไหมเราดูรู้เนี่ยคือช่างแกะวัดระฆัง ยังไม่เคยเช่าวัดกลางจากผมมาเช่าตอนนี้ผมก็ไม่ได้ขายแล้ว แต่ถ้าสมเด็จองค์นี้ใช้ไปสักระยะ เนื้อจะเหมือนวัดระฆังเลยครับ เห็นไหมปากน้ำรุ่นแรกทำมายุ่ยๆรุ่นสามก็เลยทำตัวประสานที่ดีหน่อย เนี่ยก็เหมือนปากน้ำรุ่นแรกกับปากน้ำรุ่นสาม นะครับ คือจริงๆอ่ะฝีมือช่างไหนอ่ะผมไม่ค่อยได้จำครับ ผมก็เอาแค่ว่าเอองานช่างสมเด็จโตหน้าตาเป็นแบบนี้ พอแล้วครับผมก็ไม่ได้จำว่าช่าง นะจะเป็น อะไรยังไง อย่างตรงเนี้ย มันก็ไม่ต้องมีข้อสงสัยว่าเป็นพระสมเด็จโตหรือเปล่า เนื้ออย่างนี้ เหมือนองค์ที่ขายกัน หลายๆสิบล้านไหมล่ะ แต่ด้วยความว่าพระเนี่ยอยู่ในกุเห็นไหมฮะ ก็มีตะกันของคราบน้ำคราบกุ โอ้มวลสารก็จะจัดจ้าน ถ้าบอกเม็ดเขียวเม็ดดำเม็ดแดงคือพระวัดกลางเนี่ย เขาจะมีมวลสารเยอะเพราะเขาทำครั้งแรกไง ขุยขาวเป็นแป้ง ขุยตรงไหนเอ่ย อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าคราบขี้ฝุ่นขี้ดิน คือขี้ฝุ่นขี้ดินเนี่ยเขาอยู่กับพระมาเป็นหลายหลายสิบปีจนเขากลืนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วครับ เขาไปแทรกกลืนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วครับ ซึ่งของเก๊ไม่มีทางจะเอาฝุ่นเขาไปแทรกได้มันใช้เวลาหลายสิบปีที่อยู่ใน แช่อยู่ด้วยกัน พระที่ว่าหลายสิบล้านมีแต่ปูนอ่า นะครับเห็นไหมฮะก็ตรงตามตำราก็คือ เห็นไหมฮะมีกรอบแล้วก็ตัด ไม่ชิดก็จะเห็นกรอบแบบนี้ คือแบบนี้ผมว่าแขวนแล้วสบายใจนะ แสนห้าผิดองค์นี้คือแบบนี้ผมถามนะครับแขวนเนี่ย ไม่ได้ต่างจากวัดระฆังองค์ละสามสิบล้าน ถ้าคุณเล่นพระ โดยเนื้อนะ องค์นี้ไม่ได้ต่ำกว่าวัดระฆังองค์ละสามสิบล้านครับ ถูกครับ นะแต่ผิดพิมพ์อ่ะผิดพิมพ์ในสิบห้าพิมพ์ใช่ป่ะ แต่พระของสมเด็จโตเนี่ยปู่คำบันทึกไว้ร้อยหกสิบสี่พิมพ์ เอาว่าหาพระสมเด็จโตให้ครบร้อยหกสิบสี่พิมพ์อ่ะ จะหาได้ไหมเอาหาให้ครบห้าสิบพิมพ์ก่อนจะเอา นะคือต้องบอกครับว่า ผิดพิมพ์ของพ่อค้า แต่ไม่ได้ผิดร้อยหกสิบสี่พิมพ์ของสมเด็จโต เห็นไหมแล้วลักษณะของการแกะเนี่ยหน้าผลมะตูมเกต เส้นซุ้มฐานเนี่ยพอตะแคงดูลึกเห็นไหม ขาโต๊ะนี่คือช่างที่แกะพระสมเด็จโต แหมสวดผิดพิมพ์ใครสวดผม ครับอาจจะผิดพิมพ์พ่อค้าแต่ไม่ได้ผิดพิมพ์ของช่างที่แกะพระให้สมเด็จโตแน่ แหมมาสวดผมผิดพิมพ์พ่อแม่พี่น้องเอ้าโอ้โหทิมตามาเลยนะครับอ่ะใครอยากได้สมเด็จองค์นี้กดเก้าให้ดูหน่อย ที่ว่าหลายสิบล้านไม่เก่าสักองค์ นะครับ เนื้อของพระสมเด็จวัดกลางอ่ะเขาเขาก่อนไงพอก่อนเนี่ยมวลสารมันก็จะเยอะ วัดกลางนะครับเนื้อจะไม่ตายตัวแต่จะเก่า เมื่อกี้แหมก็คุณก็ดูดิ ร้อยสิบแปดปีแบบนี้กับอันนี้ไหนเก่ากว่ากันนะหรือไม่ก็หลักการเดิมคุณเอาเก้าห้ามาวาง อันไหนเก่ากว่า โอ้โหองค์นี้อยู่กับผมมานาน นะครับ จะให้ผมเล่นให้เด็กดูครับเพื่อนๆ แหมองค์นี้ เก่าคือเก่าคือเก่าชนิดที่เรียกว่าปิดประตูเก๊ครับ อ้าวเรามาเทียบกับองค์นี้ผมมีสององค์ ช่างแกะแม่พิมพ์เป็นช่างคนเดียวกันแล้วครับ นะหน้า เนื้อ ก่อนเนื้อมวลหนามวลสารเดียวกันแต่อันนี้จะเยอะกว่า อันนี้ก็เรียกว่าพระปิดประตูเก๊ อ่าใช่อันนี้มีเหตุผลคือถ้าทำเนื้อได้ขนาดนี้ทำถูกพิมพ์ไปเลย พอทำถูกพิมพ์เนี่ยกดยี่สิบล้านเลยใครที่สามารถทำเนื้อพระแบบนี้ได้ ติดต่อหาผมด่วน เพราะเขาน่าจะทำให้ผมเป็นอัครมหาเศรษฐีได้อะ สำหรับใครที่ทำพระเก๊เนื้อแบบนี้ได้อะนี่มันปิดประตูเก๊ครับ ขอดูหลังอ่ะจัดไปดีครับ แม่ ถ้าผมถ้าผมให้สมเด็จวัดกลางวันนี้ไปแล้วผมจะมีอะไรโชว์เขาล่ะครับ ผมก็ไม่มีอะไรโชว์เขาแล้ว ดูง่ายไหมฮะ เนื้อนี่นะครับ คือกวดเนี่ยเข้าไปฝังจนเป็นเนื้อเดียวกับพระเนี่ย และใน พระยืนอุบาทวัดกลางจะเป็นอิฐแดง องค์ละยี่สิบล้านน่ะถ้าเนื้อไม่เหมือนแบบนี้ให้เตะครับ แฟนเพจผมที่เคย มีพระสมเด็จอะ เก่าๆอะจากผมไปอะ เขาเข้าใจกันทุกคนนะ ตัดมือ เห็นป่ะตัดมือพอตัดมือเนี่ยก็คือกรอบกระจกด้านในอยู่แค่นี้กรอบพระนะเนี่ยแล้วก็ตัดเหมือนอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยกรอบมีอยู่แค่นี้ถ้าตัดสนิทก็ไม่เหลือขั้นบันไดถ้าตัดห่าง ก็จะเหลือขั้นบันไดแบบนี้ก็ทำให้เห็นกรอบใน อีกทีดิ อ้าวใครอยากได้กดห้ามา แม่ แต่ก็รู้สึกเหมือนจะมีเสียงกระซิบนะว่ามีคนรออยู่ อ่ะดูอีกทีใครอยากได้กดห้ามาโหองค์นี้อยู่กับผมมายาวนานครับ ผมไม่รู้หรอกครับว่าเหล็กไหลพายดำอะไรเป็นยังไงผมไม่รู้เลย ผมรู้แค่ว่า ทุกสิ่งที่อยู่ในสมเด็จ เก่าแบบนี้เป็นมวลสารวิเศษที่สมเด็จโตท่านเอามาใส่ไว้ แล้วพระสมเด็จพิมพ์นี้มีสมเด็จโตสร้างคนเดียวเท่านั้น เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว เพราะสังฆราชสุขท่านก็สร้างวัดพับของท่านไปวัดเฉลิมพระเกียรติก็เป็นพิมพ์ไปอรหังก็ต่างพิมพ์ไปพิมพ์แบบนี้คือช่าง ที่แกะพิมพ์พระให้สมเด็จโตเท่านั้น สำหรับสมเด็จองค์นี้อันนี้คือปิดประตูเก๊ครับ เป็นสมเด็จถามว่า เป็นวัดกลางคลองข่อยที่ที่เนื้อถึงยุค เอาว่าองค์เป็นล้านก็เนื้อเนี่ยครับ ผมบอกแล้วว่าวัดกลางคลองข่อยแท้ๆไม่ได้หาง่าย และแท้เป็นแบบนี้ อันนี้คือ ต้องบอกครับว่า แบบนี้คือปิดประตูเก๊ แขวนสมเด็จองค์เนี้ยนะครับอานุภาพไม่ได้ต่างกับองค์ละยี่สิบล้าน สามารถเขาบอกผลสมเด็จโตเนี่ยแค่เมล็ดถั่วเขียวเนี่ยก็ทำให้คุณเป็นอัครมหาเศรษฐี ดวงชะตาเกิดมาชาตินี้เขาขีดไว้ให้จับเงินล้านคุณได้จับสิบล้าน เขาขีดมาให้คุณได้จับสิบล้านคุณได้จับร้อยล้าน ชนสาเกิดมาจะได้เป็นแค่สารวัตรคุณได้เป็นผู้กำกับ ดวงชะตาเกิดมาได้เป็นผู้การคุณอาจจะได้เป็นผู้บัญชาการ ไม่งั้นเขาก็จะเสียตังค์หลายหลายล้าน เพื่อหาพระสมเด็จ ผู้จารย์โตแขวนคอกันเหรอครับ เนี่ย ก็สมเด็จองค์นี้ผมมีใบรับประกันรับซื้อให้
พี่โอเอาเพิ่มอีกห้าองค์ค่ะพี่
โอ้โหต้องบอกว่าวัดกลางคลองข่อยองค์ละสองแสนกว่าบาทเนี่ยผมแบ่งไปเนี่ยหลายปีคือจริงๆถ้าจะให้ผมแบ่งวัดกลางกับวัดระฆังเนี่ยผมเลือกแบ่งวัดระฆังอะ
ต้อง ต้องให้ เทียบให้ดูเลย เอาไปจะเต็มเลยเราค่อยแบ่ง
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นะ ตาลูก
โอ้โหใครได้ไปนี่ ต้องบอกครับอันนี้คือสู้กันยิบตาซื้อไปเท่าไหร่ ซื้อคืนเท่านั้น ผมไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรทำให้ผมหยิบพระองค์นี้เข้ามาแบ่งในรายการคืนนี้ พี่ธนรักษ์มีอยู่สององค์แล้ว แล้วพี่ธนรักษ์ก็แขวนอยู่ด้วยใช่ไหม ผมไม่รู้เลยครับว่าใครได้ ผมไม่ดูคอมเมนต์เลยคือ การประมูลพระเครื่อง ผมเชื่อว่าเพื่อนๆดูหลายรายการเขาจะขานคนที่ได้เขาจะขานคนที่ใส่ สำหรับผมไม่ครับ คือผมคิดว่า พระเขามีเจ้าของของเขา โอ้โหถ้าจะให้เอาวัดกลางกี่องค์จากผมอะ วันนี้เอาปืนมาแทงผมเอาปืนมายิงผมดีกว่า อ่าผมมีสี่องค์ติดที่หนึ่งสององค์ ครับ แต่ถ้าองค์เนี้ยลงไปไม่รู้พี่ธราจะติดที่หนึ่งอยู่อีกหรือเปล่าอันนี้ขำๆพอพระที่ผมมีผมไม่เคยส่งเข้าประกวดครับ อันเนี้ยอย่าเรียกว่าสมเด็จวัดกลางให้เรียกว่าพระสมเด็จของพุทธจารย์โตพรหมรังสี เพราะพระสมเด็จวัดกลางวัดระฆังวัดเกตวัดสตือวัด นะบางขุนพรหมก็ต้องเรียกว่าพระพิมพ์สมเด็จโต ในทุกกุมีทุกพิมพ์ครับ เพียงแต่ว่ากุไหนมีพิมพ์อะไรมากแค่นั้น ใจแข็งแน่ครับ พี่นายตะขบนยะก็คือพอเห็นแบบนี้แล้ว ครับคือพระบางองค์นะพระองค์นี้อยู่โอ้โหอยู่กับผมมานาน นะครับผมโชว์อยู่ประจำ อยู่ผมมานาน นะครับ แล้วก็ ไม่เคยคิดจะขายด้วย ผมจึงบอกนะบางครั้งเนี่ย พระก็มีเจ้าของจริงๆ
สนใจสั่งกล้อง พัน เอ็กซ์ คุณภาพสูงจากผู้เชี่ยวชาญติดต่อได้นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดเพื่อจะ